โบราณสถานที่เรียกว่าวัดน้อยหลังนี้ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดเล็กในผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนฐานและผนังด้านนอกอาคารประดับด้วยลวดลายบัวลูกแก้วอกไก่ มีห้องคูหาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ส่วนภายในคูหามีแท่นติดผนังประดิษฐานพระพุทธรูปและแผงพระพิมพ์ไม้ ส่วนหลังคาก่ออิฐถือปูนเป็นทรงจั่วซ้อนกันสองชั้น จากคำบอกเล่าสืบต่อกันมาว่า พระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดช พระเจ้านครเมืองน่าน กราบบังคมทูลถึงจำนวนวัดในเขตเมืองน่านต่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกินไปหนึ่งวัด จึงได้สร้างวัดน้อยแห่งนี้ขึ้น และเชื่อกันว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย แต่จากการขุดแต่งไม่พบสิ่งก่อสร้างอื่นที่เป็นองค์ประกอบของวัด เช่น กำแพงแก้ว เจดีย์ วิหารเป็นต้น ประกอบกับรูปแบบและสถานที่ตั้ง ซึ่งอยู่บริเวณต้นโพกลางใจเมือง วัดน้อย จึงน่าจะเป็นหอเสื้อเมืองมากกว่าที่จะเป็นวัด ปัจจุบันวัดน้อยตั้งอยู่ในเขตพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเมืองน่าน ซึ่งอยู่ตรงกลางเมืองติดกับวัดภูมินทร์และวัดธาตุช้างค้ำวรวิหาร ใกล้ๆกับซุ้มดอกลีลาวดี ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดน่านเลยครับ เพียงแต่หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นด้วยขนาดของวัดที่ค่อนข้างเล็กมากๆ เมื่อเทียบกับวัดโดยทั่วไป ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าได้แวะเวียนมาเที่ยวเมืองน่าน มากราบสักการะวัดน้อยให้ได้สักครั้งก่อนเดินทางกลับ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นต่อไปครับ